สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เปียก
สวัสดีค่ะ
ทุกคนค่ะตอนนี้มาอยู่กับพี่เปียกค่ะ เจ้าของศูนย์ความงามจันทร์สว่างสาขารังสิตคลองสองตลาดพระรูปค่ะ ค่ะพี่เปียกเป็นไงบ้างคะ
ค่ะสบายดีค่ะ
อืมแล้วตอนนี้เปิดศูนย์ความงามจันทร์สว่างมานานยังคะที่นี่
แปดเดือนค่ะ
อ่าแปดเดือนแล้วไปไงมาไงดีกว่าทำไมถึงเปิดที่นี่
ตอนแรกเราก็เป็นฝ้าเนาะ แล้วทีนี้เราก็ไปรักษามาหลายที่แล้วไม่หาย
อือหือ
เราก็เลยไป search ใน Google นี้ว่า เอ๊ะ เราจะรักษาฝ้าที่ไหนถึงจะหาย อ่า พอเปิด Google ไปปุ๊บ อ่า ก็เจออาจารย์สว่าง ก็เลยลองไป
อ่า
รักษา รักษาหาย พอรักษาหายปุ๊บ เราก็เลยมีความคิด เฮ้ย
เอ้ยต้องเปิดเองแล้วเออ
ใช่ต้องเปิดเองแล้ว เพราะว่าคนเป็นสิวฝ้าเยอะ เราก็เลยเออ
อ่าจริง
มาทำเองดีกว่า เราจะได้แบบเพิ่มรายได้ให้กับเราด้วย เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองด้วย
แล้ว ทำเองช่วงแรกๆเป็นไงคะ
ทำเองช่วงแรกแล้วก็มีติดขัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็แบบยังใหม่อยู่ถึงจะไปเรียนกับในแม่มา แต่ก็บางบางทีก็มีลืมบ้าง มีติดติดขัดขัดบ้าง
อ่า
แต่ถ้ามีปัญหาอะไรก็กิ้งก้างหาในแม่ได้ตลอด
อ่าใช่ใช่โทร <laughs> แต่ได้ข่าวมาว่าแปดเดือนแต่ว่าตอนแรกสามเตียง
ในแม่ standby ตลอดเลย ใช่ค่ะสามเตียง
ทีมงานหนูบอกว่าตอนนี้เป็น
ห้าเตียง
ห้าเตียงแล้วที่สำคัญอันนี้แอบเสียงดังเนาะลูกค้ากำลังทำอยู่คือเรามาคุยกับพี่พี่เปียกไปด้วยแล้วก็สักพักลูกค้าเข้ามาเราก็เลยบอกโอเคค่ะให้พี่เปียกดูแลลูกค้าไปตอนนี้ลูกค้ากำลังพอกหน้าอยู่เนาะ
ค่ะ กำลังพอกหน้าอยู่ค่ะเดี๋ยวจะมีนวดหน้าแล้วก็อีกคนนึงเป็นพอกสดรักษาสิว
อืม อันนี้เป็น ลูกค้าประจำปะคะ
ลูกค้าประจำค่ะ
อ๋อแล้ว feedback ดีไหมคะลูกค้าประจำ
feedback ดีค่ะดีมาเรื่อย
อ่าแล้วแล้วเมื่อกี้ที่บอกหนูว่ามีเรื่องตลกคือเรื่องอะไรที่บอกว่า
ๆอ๋อช่วงที่เปิดแรกๆไปแจกโบรชัวร์ประชาสัมพันธ์ แล้วทีเนี้ยเราก็ไม่ได้ขออนุญาตนิติ แล้วทีนี้แฟนก็ก็ไปแจกใบปลิวแล้วหมามันเห่า
อ่า
แล้วเจ้าของบ้านเขาก็โทรไปฟ้องนิติว่าเฮ้ยเนี่ยหมาเห่ามีคนมาทำอะไรไม่รู้เขาก็ไปดึงใบปลิวที่เราไปแจกมาแล้วเขาก็โทรมาหาเราว่าเออเนี่ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ก็ขอโทษเจ้าของบ้านแล้วก็ขอโทษกับนิติไป
อ๋อก็คือเราอยู่ในแบบหมู่บ้านเดียวกันแล้วเราอยากจะประชาสัมพันธ์นะเนาะว่าเออแบบให้เพื่อนบ้านได้รู้ว่าของดีมันเป็นยั่งไงให้มาลองทำกันดูแต่ทีนี้หมาหมาต้นเหตุเห่าโอเคเราก็เลยต้องแบบไปทำให้มันถูกต้องขอนิติอะไรแล้วก็โอ
ก็โอเค ใช่อยู่ในหมู่บ้านเราก็เราใช่ ใช ใช่ ใช่ หมาเห่า ใช่ ขอนิติขออนุญาตแล้วก็ไปแจกตอนกลางวันค่ะห้ามวันนั้นเราไปตอนสามทุ่มอาจจะดึกนิดนึงหมาก็เลยเห่า
้ <laughs> แล้วลูกค้าจากในหมู่บ้านเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
อืม
มาจากเพจส่วนใหญ่จะมาจากเพจเพราะว่าพอเปิดร้านปุ๊บเราก็สื่อทำสื่อทางออนไลน์เปิดเพจอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าใช่ แล้วอาจารย์สว่างเขาก็มีคลิปมีอะไรส่งเราก็โปรโมททางออน่ไลน์เนาะ
ใช ใช่ค่ะ
อืมแล้วมัน ความแตกต่างระหว่างแบบช่วงนี้ก่อนหน้านี้กับปัจจุบันนี้มันต่างกันเยอะไหมคะ
ต่างกันเยอะค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนอาจจะต้องแบบนั่งรอลูกค้าแบบนักหาวอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พอเราเปิดเพจปุ๊บโปรโมทเพจไปด้วย ลูกค้าก็ซักถามแล้วก็เข้ามามีเข้ามาเยอะค่ะเยอะขึ้น
อันนี้ confirm ว่าเยอะจริงเพราะคือเรานั่งนั่งปุ๊บอะลูกค้าเข้ามาแล้วสักเราบอกโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่เปียกดูแลลูกค้าสักพักเราไปกินข้าวกลับมาลูกค้ามาอีกแล้วแบบโอ้โห
เยอะจริง ใช่ค่ะ
คนเยอะมากก่อนหน้านี้เวลาที่แบบมันเกิดอุปสรรคเหมือนตอนแรกเราแบบเปิดสามเตียงแล้วเปียกบอกว่าตอนแรกก็มันก็เหนื่อยเนาะอยากรู้ว่ามาอยากรู้ว่าพี่เปียกมีอุปสรรคอะไรตอนนั้นช่วงแรกๆแก้ปัญหานี้ยังไงบ้างอะคะ
เอ่อเวลาที่มีอุปสรรคนะคะแบบเราก็คุยกันว่าเอ๊ะกับลูกค้าเคสแบบนี้เนี่ยเราจะทำไงดีเรานึกอะไรไม่ออกเราก็กิ้งกังโทรหาดรกัญชรเลยค่ะมีอะไรปรึกษาได้แม่แล้วแม่ก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเธอต้องทำอย่างนี้คุยกับลูกค้าแบบนี้เธอต้องสู้นะอะไรแบบนี้
เข้ามานั่งไหม ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะโหนี่ทุกคนคือ ระหว่างเราคุยกันคุยกันสัมภาษณ์กันเล็กๆน้อยๆสนุกสนานมีลูกค้าเข้ามาสวัสดีค่ะ ทางนี้ได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราหนีกลับดีกว่าให้เขาได้ดูแลบริการลูกค้าไม่รบกวนลูกค้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนหลังจากที่ได้คุยกับพี่เปียกเรียบร้อยแล้วเป็นว่าถึงเวลาของเราแล้วค่ะเราไปหาอะไรกินกันดีกว่าแถวนี้ว่ามีอะไรกินบ้างเมื่อกี้เขาแนะนำมาเป็นร้านแล้วนะร้านก๋วยเตี๋ยวเออไปกินกันดีกว่าไป